ถ่ายเลย
นี่บ่าวทองเห็นบ่ด้านซ้ายบ่าวทอง จะเป็นทางด่วนนี่บ่าวทองทางพิเศษมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดหนึ่ง ตอนนั้นบ่าวบ่เว้าผิดแต่บ่าวทองแล้วยังหูเด้
สวัสดีครับท่านผู้ช
สวัสดีครับ นั่นไงบ่าวทองมาแล้วบ่าวทองมาแล้ว
ม ช่องบ่าวทองปากเส Channel พี่น้องเอ๋ย
สวัสดี เอฟ ซี บ่าวทองน้ำเด้อน้ำเด้อนะฮะมื้อนี้บ่าวทองกับบ่าวโบพากันอยู่ที่ถนนกาญจนาหมายเลขเก้าทางด้านทิศตะวันตกของกรุงเทพมหานครเด้อายเด้อาย
แมน ปาโถอันนี้ อันนี้เป็นบางใหญ่ซิตี้บ่
อันนี้ บางอย่างซิตี้อหย่างเนาะบอกก็ยังหมู่บ้านเนี่ย
เอ๊ะเอาแต่ก่อนนี่บางแต่ก่อนนี่ดังเด้บางใหญ่เซฟตี้เขาว่าเซฟตี้บ่
ซิตี้ตัวซิตี้หมู่บ้านบางใหญ่จังซี่นะ
อ่าเพราะว่าดังเด้ผู้ใดก็อยากมาเด้
อ้าว
สมัยก่อนน่ะ มา
คอยอยาก
ได้ยินชื่อว่าบางใหญ่เซฟตี้เนี่ยโอ้ผู้ใดก็ว่า สุดยอดเด้น่ะ
สุดยอดเลยว่ะ
แม่น
นี่คอยอยากจะเห็นนี่ไอ้ท้องจะเบิ่งนี่สักเกิน
ปา
ทางรถไฟก็อลังการเด้
ด ทางรถไฟ
นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่าประเทศที่เจริญต้องแบบนี้บ่าวทอง
แม่น
และจะเดินได้ด้วยผู้นำนะบ่าวทองนะไม่ได้เจริญได้เพราะเพราะแรงงานผู้หญิงคนหนึ่งเด้เพิ่นบอกว่าประเทศไทยเจริญได้เพราะเพิ่นว่าซั่น
อา โอ้
นี่
เจริญเจริญได้เพราะเพิ่น
แม่น
แล้วเพิ่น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 เฮ็ดจั่งใดล่ะจั่งเจริญเพราะเพิ่น
อันนี้แหละจังว่าข้อยก็สงสัยอยู่เด้อ้ายเพิ่นเฮ็ดจั่งใดล่ะ
เออ อันนี้บ่แม่นเพิ่นเดะเฮ็ดให้มันเจริญ อันนี้เป็นอ่า คนไทยเขาเจ้าเองนะเขาเจ้าสร้างเดะนี่จั่งเจริญเดะ
เล่าว่าจั่งซี้อ้ายเล่าว่าจั่งซี้เลาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยก็เช่าบ้านอยู่เองซื้อข้าวกินเองว่าซั่น
อ่ามันก็ต้องธรรมดาแหละคันบ่ซื้อคันบ่เช่าเราสิกินอิหยังสินอนอยู่ไสล่ะ
<laughs> แล้วจะมาเรียกร้องอะไรว่าซั่นนะ
ขนาด
บุญคุณอะไรว่าซั่น
เออ ขนาดเขาเจ้านะ เป็นเจ้าของแท้ๆเขาเจ้าก็ยังซื้อก็ยังเช่า
ก็จั่งซั้นตั่ว
เออ
เจ้าได้เช่าเลยบ่
มันก็เช่าก็เป็นเรื่องธรรมดา
อ่า เขาซื้อบ่
ซื้อ
อ้าวบ่ซื้อไผสิให้กินเนาะ
แม่น
แต่ว่าสร้างว่าเนาะอ้ายเนาะ
น้ำก็ซื้อ
อื
ไฟก็ซื้อ อ้าว
มจั่งซั้นจั่งซั้น
เออ
โอ้ย
สสร้างว่าเนาะสาวอันนี้ โพดโพ
โพดโพบักโมบักแตงฮะ
เออ แม่น
เงินก็เอามาจูดโชว์เนี่ยเงินก็เอามาเหยียบเด้
ก็ยังว่าโอ้มัน มัน มันบ่แม่นว่าคนสองคนมันหลายคนเดะ
หลายคนบ่
แต่ว่าข้อยก็เห็นอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งน่ะสักลาย
เขาเจ้าเฮ็ดหยังอ้าย
สักลายเดะสามคนสักลายเต็มโต
คน คนทางไสล่ะ
คนนี่แหละเขมร
โอ้เจ้าเบิ่งในโซเชียลนี่บ่
แม่น แต่ว่าพวกเพิ่นจูดแบงค์ร้อยเดะน่ะ
ปัดโธ่เว้าแล้วข้อยเดือดว่ะ
อีหลี ข้อยโอ๊ย
บ่แต่
ข้อยเดือด ข้อยอยากคายแรงเดะน่ะ
โอ้เฮาหาเงินแทบตายท้องเอ้ยเหือไหลไคลย้อยเพื่ออยากได้สิ่งที่คนไทยเพิ่นบูชานะ
แม่นหาแทบตาย บ่ว่าแต่บ่ว่าแต่คนไทยเดะ ข้อยก็ยังเคารพนับถือบูชาคือกันเดะ
โอ้ ในเงินน่ะจะมีรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของคนไทยเนี่ยท่อง
แม่น แม่น
พระองค์ท่านก็คือเป็นที่เคารพและศรัทธาของปวงชนชาวไทย
อา
จะไปหาเห็ดได้แบบนี้พี่น้องเอ้ยนะเจอเนี่ยบอกว่าโอ้โหเจอสารเตี่ยได้แหละคนไทยจัดการนะ
ข้อยว่าบ่โดนดอก บ่โดนดอก จักหน่อยก็กิน อ่า ลาบเลือดคือเก่าหั้นแหละ
โอ้โห
อีหลีเดะอันนี้มันหนักเดะ มัน มันบ่ควรเดะ บ่ควรเฮ็ด บ่ควรทำเดะ อันนี้เป็นเงินแท้แท้เลยน่ะ
หรือฮะ
ถ้า ถ้าเจ้าเฮ็ดจั่งซี้นี่ เจ้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดอิสัง คันบ่เฮ็ดเพื่อเงิน
เอาตอนนี้ข้อยคิดว่าเขาอาจจะเหิมเกริมเลยอ้าย
มันเหิมเกริมมันก็เกินไป
รัฐบาลคนบ้านเขาประกาศให้กลับบ้านไปแล้วเขาสิขึ้นค่าแรงให้สี่ร้อยบาทคือกับประเทศไทยและมีงานรองรับตั้งหลายหมื่นหลายพันตำแหน่งได้อ้าย
โอ้ย มัน ข้อยว่าโดนตั๋วแล้วแหละ โดนหลอกแล้วแหละ
เอ้าข้อยก็สิว่าซั่นแหละ
เออโดนหลอกแล้วแหละ หลอกให้กลับบ้านไปเป็นทหารบ่
ตอนนี้ข้อยเบิ่งข่าวมื้อเช้านี่อ้ายปั๊มน้ำมันอยู่ที่ประเทศเขมรปิดบ่มีกำหนดหลายปั๊มแล้วเดือดร้อนกันแท้นอนบัดนี้แน่นอนบัดนี้
เอ้า บ่ปิดจั่งใด มันบ่มีน้ำมันขาย เอ้า น้ำมันบ่แม่น
เอ้าน้ำมันก็มาจากไทยเนาะ
เออมาจากไทย แล้วเจ้าปิดด่านแล้วเจ้าเอาน้ำมันอยู่ไสไปขาย
เออ เอ้า
แล้วก็ครองชีพเจ้าหั้นเดะ
ของสิเพิ่นไปซื้อของตอนนี้ซื้อของอยู่ที่ฝั่งลาว
แม่นบ่
แม่นอยู่จำปาสักได้ยินข่าวโอ้โหแห่กันปึ้มๆโทรไปบ้านมาขายของดีขนาดเลยว่าซั่น
ว้าย โอ้ย บ่โดนดอก บ่โดนดอก จักหน่อยก็อีหลีนี่
โอ้โห
เอ้าเพราะว่าไอ้คันสิเว้าคันพวกเพิ่นไปซื้ออยู่ลาว ลาวเราก็ขายดีเดะ ดีก็เอาสินค้าทางฝั่งไทยแหล้วไปขาย
ห้วยเว้าจั่งซี้นี่เจ้าสิเข้าประเทศเขมรบ่ได้เด้อ้าย
ว้าย
สิไปเที่ยวเขมรบ่ได้เด้เจ้าเนี่ย
โอ้ย ข้อยคือสิบ่มีโอกาสได้ไปเที่ยวดอก
บ่มีโอกาสหรือบ่ไป
อาจสิบ่ไปดอก
โอ้โห
อีหลีนี่ ข้อยอยู่อยู่ประเทศไทยสบายใจกว่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะฮะมื้อนี้เบากับบ่าวทองเองพามาเบิ่งนี่คือความเจริญของประเทศไทยถนนหนทางก็ถือว่าเชื่อมต่อกันไปในหมดนะฮะเลือกใช้ว่าจะไปเส้นทางใดจุดใดนะนี่เบิ่งเอาทองนี่นี่คือถนนที่เชื่อมต่อออกไปทางภาคอีสานของประเทศไทยได้
อีหลีนี่ แม่น ป๊าด
ไปทางภาคเหนือของประเทศไทยได้แน่ท้องนี่คือถนนวงแหวนรอบกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งเส้นทาง
โอ้ กว้างขนาดถนนหม้องนี้
โอ้โหจักเล่นจะน่าเบิ่งดูนะ
ป๊าด บ่แม่นข้างละหกเจ็ดเลนพู้นบ่นี่
โอ้โหพุ่นแล้วพุ่นแล้วในประเทศไทย
ป๊า ดโถ กว้างอีหลี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนะเว้าเรื่องความเจริญของประเทศไทยบ่ให้เว้าเรื่องถนนหนทางนี่สุดยอดนะฮะ
เออ
นะถนนที่เชื่อมต่อแหล่งท่องเที่ยวกับไปได้เบิดทุกอย่างนี่คือความสะดวกสบายของแรงงานลาวเฮาที่งานในประเทศไทยนะ
แม่น
ตอนนี้ถือได้ว่าแรงงานบ้านเฮาเตรียมตัวเด้อประเทศไทยเพิ่นให้โอกาสแล้ว
แม่น
เพิ่นให้โอกาสแล้วเฮาต้องมาเฮ็ดเฮาต้องมาเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายและเข้ามาทำงานนะฮะโดยที่บอกไว้เลยว่าซื่อสัตย์สุจริตเด้อพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
บ่าวทอง
แต่ว่าคันมาก็อย่าเฮ็ดคือ คือเขมรเด้อ
เฮ็ดจังได๋ล่ะคือว่าจั่งซี้
เอ้า
ฮะ
เขาให้โอกาสให้เวียกให้งานให้ที่พักให้ที่กิน
โอ้
หาเงินหาคำยังมาเฮ็ดจั่งซี้มันบ่ได้เดะ
โอ้ยเขาสิว่าเขาคัก
เห็นว่าก็ได้ เจ้ามาเจ้าหาเงินหาคำได้ เจ้าก็แบบว่าจั่งใดอะ ยามใจกันเกินไปล่ะ
โอ้ด้อยค่ามันคือว่าด้อย่ค่าเด้
แม น แล้วก็ฉีกเงินฉีกยังบ่พอเดะ
โอ้โห
จูด จูดยังบ่พอยังก็เหยียบ มันบ่ควรเฮ็ดเดะ
เงินธนบัตรประเทศไทยนี่บ่าวทองนะ
เออ
สามารถชำระหนี้ได้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยบ่าวทอง
แม่น แม่นแม่นแม่น
เงินเนี่ย และคลิปที่เขาทำอย่างนั้นนะบ่าวทองอย่าไปแชร์เด้ออย่าไปแชร์อย่าไปกดไลค์เด้ออาจจะเข้าข่ายผิดกฎหมายได้เด้บ่าวทอง
เอ้า มันก็แม่นหั้นแหละ ผิดกฎหมายเดะ
โอ้ยเจ้าเบิงบินบางสุจะเบิงจะเบิงประเทศไทยนี่
เบื้องสูงนำเดะน่ะ ป๊าโธ่ ถนนหนทาง
เชื่อได้ว่าคนไทยเห็นข่าวนี่ต้องแบบว่าเดือดแน่นอนเลย
เดือดเดือดเดือด แต่ว่าข้อยเห็นหลายคนเดะ
เป็นจั่งใด
ไอ้นักเรียน
จั่งใด
ของเขมรนี่แหละ
เป็นจั่งใดล่ะอ้าย
เพราะว่าเงินก็เหยียบ
โอ้
นะ อันนี้นักเรียนนะ
โอ้
แล้วก็ธงชาติก็เหยียบ
โอ้
แล้วก็ฉีกอีกเดะ
โอ
เพราะว่ามีหลายคนข้อยเห็นน่ะ
้ โอ้บ่ได้บ่ได้เฮ็ดแบบนี้บ่ถูกต้องบ่ถูกต้อง
มันบ่แม่นอ่า สองสามคนนี่หลายคนเดะ หลายคลิป หลายช็อตที่ข้อยเห็นเขาเจ้า อ่า ลง
โอ้คลิปนี้นะ
แม่น ทาง story หรืออิหยังนี่แหละ
โอ้จั่งซี้แหละจั่งซี้แหละนะฮะอยู่ได้ญ้อนประเทศไทยนะฮะพี่น้องเอ๋ยนะฮะแรงงานหลายคนเขาก็บ่อยากกลับบ้านไม่อยากจะกลับบ้านเลยเพราะว่าอยู่ที่ประเทศไทยสะดวกสบายมีเงินใช้นะฮะอยากกินอะไรก็ได้กินมีเงินในกระเป๋าแล้วก็สามารถซื้อกินได้กลับบ้านไปความหิวโหยความอดอยากพี่น้องเอ๋ยเวียกงานบ่มีเวียกงานมีน้อยนะถือได้ว่าถ้าอยากเฮ็ดเวียกดีก็ต้องมีการเรียนที่ดีการศึกษาที่ดีจบสูงๆแต่ว่าประเทศไทยให้โอกาสบ่จำเป็นต้องเรียนจบสูง
แม่น แม่น แม่น
บ่จำเป็นต้องจบปริญญามาเฮ็ดงานเพิ่นก็ให้เงินให้ค่าแรง
แม่น
คน
เพราะว่าเขมรหลายคนเดะหลายคน
จั่งใดอ้าย
หลายคนเขาเจ้า เขาเจ้าก็ออกมาเว้าคือกัน เขาบอกบางคนนะ เขา เขาเจ้าว่าข้อยบ่อยากกลับ
เอ้าคือสิบ่อยากกลับ
บ่อยากกลับ เพราะว่ากลับไปก็จักสิเฮ็ดอิหยังนาก็บ่มี
อ้าว อ้าวรัฐ รัฐบาลบอกแล้วเด้
รัฐบาลบอก เอ้า รัฐบาลบอก สมมุติว่าตาม ตามที่ได้ยิน อ่า เขาเจ้าเว้าเดะบางคนนะ เขาบอกว่าคัน
ว่า
อ่า ผู้ข้อยเมือแล้วรัฐบาลสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ สิมีเงินเดือนให้กินคือค้นไทยบ่
โอ
เงินเดือนสูงคืออยู่ไทยบ่
โอ้ โอ้
บ่แม่นว่าเอาเราเมือแล้วเมือถิ้ม ถิ้มปะถิ้มปล่อย เวียกงานก็บ่มี
โอ้
บ่คืออยู่ประเทศไทยประเทศไทยเงินก็ดี
โอ้
งานก็ดี เงินก็สูง
โอ้
เขาเจ้าเว้านะ ข้อยบ่อยากกลับนะ บางคนนะเขาเจ้าเว้า
โอ้ เพิ่นบอกว่าตอนนี้ให้แค่เจ็ดมื้อว่าซั่น วีซ่าบ่เข้าใจเด้ พาสปอร์ตก็บ่เข้าใจกันเด้บ่าวโบ้ก็ได้
โอ แสดงว่า แสดงว่า เพิ่นกดดันตั่วน่ะ
อ
กดืดันให้
ม
อ่า คนงานเพิ่นเมือ เมือก็สิให้เป็นทหารบ่หรือจั่งใด
จั่งซี้อ้าย จั่งซี้อ้ายก็สิเว้าสู่เจ้าฟัง
อา
แน่นอนก็ต้องจับไปเป็นทหารนะฮะ
อา
บ่าวโบ้เคยเบิ่งคลิปเด้อขออนุญาตเด้อตอนนายกประยุทธ์เพิ่นเป็นรัฐมนตรีเนาะ
อา
เพิ่นไปเยือนประเทศลาวอ้ายทอง
เออ
หรือเพิ่นโทรหากัน โอ้ สบายดีได้เว้าภาษาแบบสามสารสุขสุขดิบกันเด้อ้าย
อา ๆ ๆ ๆ
แต่ล่าสุดเข้าไปเบิ่งคลิปนายกรัฐมนตรีประยุทธ์กับนายกฮุนเซนเพิ่นเว้ากัน ต้องใช้ล่ามแปล
ฮ้วย ก็แปลหั้นแหละ ของเว้า เว้าบ่เข้ากันเนาะ <chuckles> เว้า
อ้าวก็จั่งซั้นแหละภาษาลาวกับภาษาไทยนี่เป็นภาษาที่บอกว่าบ่ต้องใช้ล่ามแปลเลยอ้าย
เออ บ่ต้อง บ่ต้องแปลเลย แบบว่าเว้ากัน เข้าน้ำเข้าเนื้อ เว้าเข้าใจ
แล้วสิบอกว่าประเทศลาวกับประเทศเขมรเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันได้จั่งใด
เอ้า
บ่าวทอง
เว้าคนละภาษาเนาะ
โอ้ ขนาดภาษาก็ยังต้องใช้คนแปลดามล่ามแปล
เออ
จั่งซั้นเด้อ้ายสิเว้าสู่ฟัง
แม่ น ๆ ๆ
เรื่องราวของการเว้าการจา เห็นซุมื้อเลยบ่อ้ายคลิปที่มีการเผาเงินจูดเงินเนี่ยอ้ายทองเอ๋ย
แม่น
โอ
ๆ ๆ เห็นคุมื้อเลย เพราะว่า
้ย
หน้าใหม่เปลี่ยนตลอดเลยบัดนี้
โอ้ย จั่งซี้ความเดือดร้อนอ้ายทองเอ๋ย รัฐบาลเพิ่นวิงวอนหรือว่าบอกให้คนบ้านเพิ่นกลับบ้าน แล้วคนเพิ่นสิกลับอยู่บ่น้อ คนเพิ่นสิกลับอยู่บ่น้อ
เพราะว่ากลับก็น่าสิกลับส่วนน้อยดอกข้อยว่า
กลับส่วนน้อยแล้วความ
กลับส่วนน้อย
ความคิดเห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิเดือดร้อนอยู่บ่แล้วเพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นกลับนี่นะ ถ้าเพิ่นกลับเพิ่นสิเดือดร้อนบ่เพิ่นคิดอยู่บ่
เดือดร้อนเดะ คนที่เคยอยู่ เคย อยู่แบบสบายสบาย อยากหยังก็ได้กินหั้นน่ะ
อ้าว แล้วคนที่สิบ่เดือดร้อนแม่นผู้ใดล่ะ คนเดือดร้อนแม่นผู้ใดล่ะ
หะ
คนที่สิบ่เดือดร้อนแม่นผู้ใดล่ะ
คนที่สิบ่เดือดร้อนก็นี่แหละ ก็คือฮุนเซนนั่นแหละ
โอ้ รัฐบาลเพิ่นพู้นเนาะโอ
อาเพิ่นสิเดือดร้อนอิห้ยัง เพราะว่าอิหยังเพิ่นก็มีเบิด
โอ้ คน
คนที่สิเดือดร้อนก็คือนี่แหละ ประชาชนตาดำดำนี่แหละ
อ๋อ ที่สิเดือดร้อนเนาะอ้ายเนาะ
แม่น ทำมาหากินแต่ละมื้อแต่ละวันมีแต่หากิน
โอ้ย เอาเด้อพี่น้องเด้อในฐานะที่เป็นแรงงานเหมือนกันเนาะ แรงงาน อ่า เพื่อนบ้านคือกันเนาะ ที่ใช้แรงงานก็
แม่น
ก็ให้คิดเอานั่นแหละสิไปอดอยากนะ หรือสิไปเอาชนะไทยด้วยวิธีการแบบนี้ อย่าไปหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยนะ บ่าวผมจะเลือกเอาวิธีการที่บอกกันเลยว่า อิ่มปากอิ่มท้องดีกว่า
แม่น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 
นะ เนาะ จะมาตอบโต้ประเทศไทยด้วยการเสียเอาชนะประเทศไทยแบบนี้เนี่ยบ่ได้หรอกยาก
โอ้ย อย่าอย่าอย่า บ่ชนะจักเทื่อดอกบ่ชนะ
สุดท้ายสุดท้ายแล้วประเทศไทยก็ชนะโดยที่บ่ต้องรบพี่น้องเอ้ยนะฮะฝากไว้คิดกันแล้วกันเนาะ
แม่น
เอาบ่าวทองคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้กันแล้วกันบ่าวทอง
แม่นแม่นแม่น แม่น เอาพี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้นะ บ่าวทองกับบ่าวโบกับศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละ ถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะ
นะฮะ
เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เฮาสองคนเนี่ยเด้อพี่น้อง
อ้าว
ลาแล้วพี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ